งานเข้าแล้วอัยการสั่งสองทีมแพทย์ผ่าชันสูตรร่างแตงโมนิดา เข้าพบด่วนคาดแจงปมบาดแผลหลังเป็นข้อขัดแย้งอยู่ในตอนนี้ คืบหน้าคดีแตงโมหลังอัยการสั่งให้สอบเพิ่ม ยี่สิบ ประเด็น เพื่อให้เกิดความกระจ่าง หลังมีข้อสงสัยหลายจุดในคดีนี้ที่สังคมยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควร ล่าสุดอัยการจังหวัดนนทบุรีได้มีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนส่งพยานผู้เชี่ยวชาญมาให้อัยการซักถาม โดยพยานผู้เชี่ยวชาญที่เดินทางมาพบอัยการในวันนี้คือทีมแพทย์จากนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ และทีมแพทย์นิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม โดยทั้งสองทีมเป็นแพทย์ที่ทำการชันสูตรผ่าร่างของดารานักแสดงสาวแตงโมนิดา คาดว่าอัยการจังหวัดนนทบุรีน่าจะซักถามเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องบาดแผลที่พบตามร่างกายของผู้เสียชีวิตหลังกลายเป็นข้อขัดแย้งอยู่ในตอนนี้ งานเข้าแล้วคดีแตงโม พบอัลปราโซแลมหรือยาเสียตัวในพยานบุคคลบนเรือหนึ่งราย คุณสรยุทธสุทัศนจินดาได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว โดยมีเนื้อหาว่า ผู้ตรวจการแผ่นดิน เผยยังไม่ได้รับคำชี้แจงจากตำรวจ ปมไม่ตรวจสารเสพติดสองผู้ต้องสงสัยบนเรือ คดีแตงโม ขณะที่พบสารเสพติดของพยานบุคคลจำนวนหนึ่งราย เป็นสารกลุ่มเบนโซไดอะซีปิน ชนิดอัลปราโซแลม วันที่ เก้า พฤษภาคม ปี หกห้า พันตำรวจโท กีรบกฤษธีรานนท์ เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้กล่าวว่า ขณะนี้ได้รับหนังสือผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง จากสถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทริดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโม ตามที่นายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน พิจารณาและแสวงหาข้อเท็จจริง ตลอดจนตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี กรณีใช้ดุลพินิจโดยมิชอบด้วยกฎหมาย และเลือกปฏิบัติในทางการตรวจหาสารเสพติดและแอลกอฮอล์ในร่างกายของประจักษ์พยานจำนวนสามคน แต่ไม่ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของประจักษ์พยานอีกสองคน ซึ่งเป็นคดีเดียวกัน และอยู่ในสถานที่เกิดเหตุเดียวกัน ซึ่งสรุปได้ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หกห้า พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ได้ประสานงานเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาล พระนั่งเกล้า ทำการเก็บตัวอย่างเลือดจากพยานบุคคลที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุจำนวน สาม ราย ระหว่างเวลา สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม ปี หกห้า พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี ได้ส่งตัวอย่างเลือดดังกล่าว ไปยังสถาบันนิติเวชวิทยา เพื่อตรวจหรือทดสอบหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด และตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของพยานบุคคลในเรือลำเกิดเหตุ ผลการตรวจพิสูจน์ตัวอย่างเลือดโดยวิธี แก๊สโครมาโตกราฟี ตรวจไม่พบแอลกอฮอล์แต่อย่างใด แต่ผลการตรวจหาสารเสพติดของพยานบุคคลจำนวนหนึ่งราย ตรวจพบสารกลุ่ม เบนโซไดอะซิปินชนิดอัลปาโซแลม อันหนึ่ง เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีได้ประสานให้แพทย์และเจ้าหน้าที่ สถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจ ตรวจร่างกาย สารเสพติด และเก็บชีววัตถุของพยานบุคคล จำนวน ห้า ราย ที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุ โดยทำการเก็บตัวอย่างเป็นปัสสาวะจากพยานบุคคลจำนวน สาม ราย และปัสสาวะและเลือดจำนวน หนึ่ง ราย แต่พยานบุคคลที่อยู่ในเรือลำเกิดเหตุจำนวน หนึ่ง ราย ไม่ได้ทำการเก็บตัวอย่างใดๆ เนื่องจากเจ้าตัวไม่ยินยอม ให้ทำการเก็บตัวอย่างเลือดและปัสสาวะ ทั้งนี้สารเสพติดสามารถตรวจพบจากตัวอย่างของร่างกายได้นานที่สุด คือตรวจทางเส้นผม โดยสามารถตรวจหาสารเสพติดได้ย้อนหลังนานกว่า สาม เดือน แต่การตรวจหรือทดสอบหาปริมาณแอลกอฮอล์นั้นจะสามารถตรวจพบภายหลังดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในร่างกาย ภายใน สามสิบ นาที และปริมาณแอลกอฮอล์จะลดลงเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามหากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้รับการชี้แจงข้อเท็จจริงจากตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้ว จะเร่งรัดสรุปผลการวินิจฉัยโดยเร็ว และขอให้สังคมมั่นใจว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อย่างเท่าเทียมกัน โดยยึดถือพยานหลักฐานและหลักกฎหมายเป็นสำคัญ ข้อมูลจากกองควบคุมวัตถุเสพติด ยาอัลปาโซแลม เป็นยากลุ่มเบนโซไดอะซิปิน ที่ออกฤทธิ์สั้นหรือนานปานกลาง เช่นเดียวกับโลลาซิแปม มีชื่อทางการค้าเช่นโซแลม ซาแนก เป็นต้น ใช้สำหรับรักษาอาการวิตกกังวล สงบระงับ และช่วยให้นอนหลับ มีการดูดซึมยา ทีแม็ก ภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จับกับโปรตีนในพลาสมาได้ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีค่าครึ่งชีวิต สิบเอ็ดจุดหนึ่งถึงสิบเก้า ชั่วโมง ซึ่งฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอื่นๆ ที่พบเช่นคลายกล้ามเนื้อ ต้านอาการชัก ทำให้สูญเสียความทรงจำชั่วขณะ ความสามารถในการเรียนรู้และความจำลดลง สมรรถภาพในการทำงานที่ต้องใช้ความชำนาญ หรือการตัดสินใจฉับพลันเสื่อมลง เนื่องจากยานี้มีผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง จึงมีผู้ที่นำยาตัวนี้มาใช้ประโยชน์ในทางที่ผิด เช่นที่ปรากฏตามสื่อต่างๆว่ายาเสียตัว อัจฉริยะหยั่งเชิงยังไม่แจ้งความใคร แต่ถ้าอย่างเงียบ ผบ.ตร.โดนคนแรกแน่ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เปิดหลักฐานทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมนิดา ซึ่งล่าสุดคุณอัจฉริยะได้เปิดหลักฐานใหม่คดีแตงโมในช่วงตอนหนึ่ง คุณอัจฉริยะได้ระบุว่าการวางแผนเอาชีวิตมันคงไม่ใช่ แต่น้องแตงโมอาจจะไปขัดใจใครบางคน จึงทำให้เกิดอารมณ์โมโหเพราะฉะนั้นกระติกจะไม่สั่งให้ยูลิงมารับหรอกที่ให้ไปส่งที่บ้านแตงโม ตำรวจนี่แหละตัวแสบเลย คุณอัจฉริยะยังได้ระบุอีกว่า วันนี้ตนยังไม่แจ้งความกับใครทั้งสิ้น เพราะจะรอว่าผบ.ตร.จะมีคำสั่งหรือไม่ เหมือนกับที่วิดีโอนี้ได้เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้ว ถ้าไม่มีคำสั่ง พรุ่งนี้ สิบ พฤษภาคม ตนจะเดินทางไปที่ ปอป เพื่อดำเนินคดีกับผบ.ตร.คนแรก ฐานเป็นเจ้าพนักงานแต่ปฏิบัติตามหน้าที่ไม่ชอบ ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะว่าท่านผอ.สถาบันนิติเวชได้บอกแล้วว่า ตำรวจภูธรภาคหนึ่งยอมรับผิดกับท่านแล้ว คุณอัจฉริยะทิ้งท้าย พร้อมทั้งบอกอีกว่า ครั้งนี้ยังเป็นเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตนนำมาเปิดเผย อย่างไรก็ตามคุณอัจฉริยะได้เปิดแชทลับ หลังจากที่สื่อมวลชน ถามว่าได้คลิปมาจากที่ไหน เชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด พร้อมทั้งระบุว่า ในแชทนี้บอกหมดว่ามีใครบ้าง รวมไปถึงชื่อหมอที่กระทำกับร่างของแตงโม ซึ่งตนเองจะไม่ขอเอ่ยชื่อ เนื่องจากในแชทได้มีการระบุชื่ออย่างชัดเจน อีกทั้งบอกว่าถ้าไม่จริงให้มาฟ้องตนได้เลย เอาแล้วอัจฉริยะหลักฐานแน่น ไม่เอ่ยจากปากแต่ให้ดูกันเอาเอง ชื่อหมอชันสูตรร่างแตงโมนิดา จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์พร้อมจะเปิดหลักฐานทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมนิดา ในวันที่ เก้า พฤษภาคม ล่าสุดคุณอัจฉริยะได้เผยความจริง โดยได้เปิดหลักฐานใหม่คดีแตงโมซึ่งมีช่วงตอนหนึ่งได้มีการเปิดภาพการนำร่างของแตงโมมาจำลองกับใบพัดเรือซึ่งในคลิปได้พูดอธิบายว่า ด้านขวามีห้าแนวสันนิษฐานว่าโดนใบพัดแปดครั้งส่วนด้านขวามีแปดแนวสันนิษฐานว่าโดนใบพัดประมาณสิบครั้งจากภาพดังกล่าวคุณอัจฉริยะกล่าวว่านี่คือช็อตที่สำคัญที่สุดในการแถลงการค้นหาความจริงในครั้งนี้ โดยช่วงตอนหนึ่งคุณอัจฉริยะได้เปิดแชทลับหลังจากที่สื่อมวลชนถามว่าได้คลิปมาจากที่ไหนเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดพร้อมทั้งระบุอีกว่าในแชทนี้บอกหมดว่ามีใครบ้างรวมไปถึงชื่อ ของหมอที่กระทำกับร่างของแตงโมซึ่งตนเอง จะไม่ขอเอ่ยชื่อเนื่องจากในแชทนี้ได้มีชื่อระบุอย่างชัดเจนอีกทั้งยังบอกอีกว่าถ้าไม่จริงให้มาฟ้องตนได้เลย อีกทั้งคุณอัจฉริยะยังบอกอีกว่าสถานที่ที่จำลองเหตุการณ์กับร่างแตงโมนั้นไม่ได้เป็นสถาบันอะไรทั้งสิ้นแต่เป็นเพียงทางเชื่อมระหว่างสถาบันนิติเวชสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เขาอ้างซึ่งเป็นสถานที่ที่ใครก็เดินมองเห็นเพราะมันสกปรกและไม่เหมาะสมที่จะจำลองผ่าพิสูจน์ร่างกายมนุษย์มันไม่ถูกต้องตามหลักการทางการแพทย์ ไปสอบถามได้ว่าตรงนี้คือตรงสถาบันนิติเวชจะอยู่ติดกับตรงสอบสวนกลางเก่า ตรงทางเข้าน่าจะเป็นทางเข้าของสอบสวนกลางเก่าน่าจะมีหลังคาอยู่คุณอัจฉริยะอธิบาย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้คุณอัจฉริยะยังได้พาพยานชื่อตีชายที่อยู่ในคลิปเสียงมาให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ถึงประเด็นว่าที่มีคนรับงานที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับนายพลพร้อมทั้งบอกว่าที่เปิดหน้าพยานนั่นก็เพราะเป็นการแฉถึงความอัปยศของวงการตำรวจไทยอีก